กูไม่เอาเลยคนยิงนี่กูยิงทำไมนี่เปรตเปรตไปกูที่ตั้งใจซื้อรัดสร้างอนาคตครอบครัวคิดไว้ว่าครอบครัวกูต้องอบอุ่นแต่ปังไม่เป็นตาเลย
มึงอย่าเล่นดีกับว่าไม่เอาคนยิงกันกูเล่ตรงเดียวมึงทำใจใจเจ้าอันใดมึงก็ไม่ล่ะ
เดี๋ยวกูบอกว่าไม่เกินสองอาทิตย์เดี๋ยวมันก็ต้องห้าไหมนี่
โอ้โหเดี๋ยวตัวกูนะ เอาไปนี่ว่านั่นไงถ้ากูเอาไปยิงก่อนหนึ่งปี กูไอเบียร์โบโตช่องเถากับตีโบโตนั่น
อือได้เลยไอ้ของกูนั่นตีเรือบรรทุกอ่ะ
กูไอช่องเรือบรรทุก
อ๋อได้
กูไอ้จ้องมึงไอ้กูจี้นะแต่ว่า
เออที่ล่างจัดไปเพื่อน
กูช่องล่างกัน
ผมไม่ล่างหนึ่งกันเอา
เออ เอาโอเค เออกูลืมแนะนำไปนี่ซ้ำเพื่อนกูพอรุดออกมาจากร่าง เป็นเพื่อนกับพวกเด็กเลยนี่
เป็นติดกันดีรอบอีกนะ
ก็ดีไปเพื่อย่อเพื่อน เด็กนั้นมันเต็นอายุว่าอายุที่แปดกูคิดเอาแกตาย ในร่างกูมีฉายากันนะ
ว่าจะอย่าพูดไหนนี่พูดไหนได้กูเลยตามยูทูบมันจะอย่าโดนโดนพี่เลยจะอย่าเรื่องตึ้ง
สามสิบห้า
ไป tôi nè được tôi nè
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอายุของเด็กนั้น
ออกปลีเลยนะเด็ก
เด็กนั้นที่มาปีติดกันแก่ตายแล้วเจอมึงเนี่ยตอบยำอายุ อายุของเด็กนั้นเลยเออคืนนี้นะใครไม่เมาห้ามลบนะเว้ยจ้ามึงนอนกับกูนะคืนนี้เพราะว่ากูพอเมานี่กูกี่เหี่ยวในตู้เย็นมึงงามกูไอ้ดีนะกูบอกไว้คือบางทีกูมึงเดี๋ยวนอนเบ้อเบ้อกูเหี่ยวให้ป้าหนึ่งเบาโซ่ร่วมไอ้นุ๊กไง เออโอเคเดี๋ยวใครจำกันนะใครนั่นเลยแต่อะไร
เออเจอ
เจอ
เรื่องรับถุงเปืนก็เลยแล้วตัวเลยกูมากินมันแล้วเมากูรับ ไปกันเราเราบ้านเราไปกันนะ
ลงก่อนว่า
ลงก่อนกันนะ
โอเคครับโอเคครับครับเรากันดีๆครับ
เดินหนุ่มลงนะ
มันไม่สูงเลยเนี่ย
โอ้
เอานู่นแจ็คมา
เอ้ย
เหรอว่างี้ผ่าโบดงโบเด็กมาเลยวะ
กูเด็กเลยเหรอเพื่อนกูมันจบมึงกูป่ามามึง
เออน้องเห็นผีใน TikTok ยูติงตองดีได้เข้าอ่ะผีส่วนมาหกเดือนแล้วเหรอ
โอ้ไอ้แจ็คนี่มึงอยากกินเบียร์พี่ก็ได้นะเลยวะผ่าเช้าๆมาโลเจอกูเลยวะ
พี่นั่นไม่เท่าไรเดี๋ยวน้องใจให้เองน้องชอบพี่จริงๆนะ
พี่ยังไม่พร้อมอ่ะน้องอย่างเงี้ยเราอยู่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันว่านะบ่ายใจว่า
เฮ้อพอมาเลยทักมานะ
ครับเดี๋ยวไม่สนใจนุ๊กเพื่อนผีมันก็โชดมาตั้งนานเลย ลองจีบกันเล่เล่มาส่งกันนี้นะ
ปีโรมนะ
พี่ไม่ใช่สเปคน้องน้องชอบดำๆอยู่
ปีก็ดำดำนะดำนะครู
เล
ดำเล่ไหมนี่ไปคำเลย
เห็นไหมอยู่มาร่วมกันดีนะ เชิญกับเพื่อนเพื่อนเชิญครับเชิญครับ อ่ะเชิญเลยครับ โอ้ย หวานเจี๊ยบ
เรือนิ่งๆก็ดีอยู่แล้วกู
โอ้
ดีเรือบรรทุกกูยังไม่ถึงที่ไม่อันชี้ไปไม่แล้ว
เพื่อนเพื่อนเชิญครับอ่ะตั้งเบียร์ตรงนั้นเลยนะครับ เอาเอาไว้เอาไว้ เอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อ่า หวานเดินไหมเออ
อ๋อนาเบียร์กูทำตามสัญญาเลยอะ
กูตามจริงใกล้มึงตายแล้วไหมอะเพื่อน
รู้อย่างเดียว
ไม่น่านั่นเลยเลย
ผีเสื้อผมหนูไม่เบียร์ก็ได้แล้ว
เรือมันน่าโรงเลยอ่ะ แต่มึงกันไม่โรงก่อนมึงโมได้กูกันอยู่ดินดินว่างนะ
โอ้เป็นรถเด็กกันเลย
ยืนเกียร์เกียร์กันนะ
เป็นรถเด็กกันเลย
เออ
อ่ะแกะเบียร์เลยว่ากู เออจักติ เออขอบคุณนะเพื่อนๆที่เลี้ยง
อย่า
เออนี่ กันบอสว่าเบียร์ได้ใช่ไหมหลังจากนี้กูสามารถมีแฟนได้แล้วเพราะว่ามันตั้มไอ้นู่นเลยกูก็ลุงรบยึดติดนะ
รบ รบบอกกูอะ ยิ้มเป๊ะๆว่า ไม่โจ้แล้ว
อ่า พูดเลย ไปเลย ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดหนึ่งปีรักนะคะพวกจ๋า
มึงหลงอะไรก็ นี่กูว่าแล้วนี่ว่าเฮ้ยมันอยู่โสดได้เป็นปีๆ เนี่ยมึงเป็นดิมึงเล่มันตั้ม
อ๋อ มันมีตัวละครลับนี่เองขัวแล้ว
ไม่เอามันไม่ใช่แบบนี้นะ
นี่อะไรกันดิ เหยียดแปด
คือจริงๆแล้วกูกับซ่ามัน เรา ได้เที่ยกันเหล็กคืนนั้นแหละซึ่งพออยู่กันซ้ำก็เอาใจกูดี
อันนี้
ซึ่งกะกูรู้สึกว่ากูกับซ่ามันอยู่กันได้พอเราเคมีตรงไง
อ๋ออ่าฮะ
เธอ ลุกขึ้นมากินนมก่อนมา วันนี้วันหนึ่งเหลือข้าวไม่กินกินแต่เหล้า
เฮ้ยว่ากูต้องเจอเลยบุญเดียวเดียว
มึงลองมาเปลี่ยนเพจบ้างไหม ไหนร่างชายกับชายก็แต่งกันลุย กูโสดนะ
ลองเลยก็ได้
เดี๋ยวกูอยากแก้มึงเอง
อืมกันเราเราเป็นแฟนกันแล้ว มีอะไรกันได้งานหลังไง
ได้เดี๋ยวมึงจำยังไงนุ่ม
ฮะ
หนุ่มนะ
นี่กูต้องรับ
มันเลย
ครับ ก็ได้วะ
เชื่อ เราอยากได้เลยนี่
ไม่เอาจะหมดแล้ว
ไม่ได้ก็เอานี่
โอ้
ไม่ได้อย่าดื้อ
ว้าว ว้าว โอ๊ย
นิ่งๆไว้
โอ๊ย เปิดเรื่อง ไม่บุตรีกูเลยนะแต่กูก็ขอบคุณใจ
กูไม่ได้โกรธที่มึงคบกับคนชาย
แต่กูวิบที่มึงกินเบียร์กูฟรี
ปีไหมไงก็เฉเฉกัน
เจ๊ได้
ไม่ไม่ให้อภัยเหรอ กูนอนก็ได้โมแดงนิดนะ
มีมึงที่ไหนวะเนี่ย
อ้าวได้อ้าวอ้าวอ้าว
เบียร์กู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 
โอ้ยเบา เบา โอ้ยโอ้ย เบานิดโอ้ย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 
เบียร์กูเบียร์เบียร์กูเบียร์กู
เบา
มึงกินเบียร์กูฟรีได้ปื้ออ่ะ
เต็มที่เลยนะทุกคนแต่ผมขายเอง
กูจัดไปกันนั่น เบียร์กูเบียร์